อาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหราได้อย่างลงตัว ตั้งแต่ไฟหน้าเลดแบบคู่ที่มีเส้นสายเฉียบคมไปจนถึงบังลมหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและพรีเมียม เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้เน้นความพลิ้วไหวตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วด้านหน้าและ สิบสี่ นิ้วด้านหลังที่เพิ่มสมดุลในการขับขี่อย่างมั่นใจ บอดี้ของ XMAX สามร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังดูทันสมัยและสง่างามมากขึ้น ด้วยโทนสีใหม่แบบ Metallic Sport Grey และ Deep Blue ที่สะท้อนเอกลักษณ์ของสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมในเมืองใหญ่ ขุมพลัง สามร้อย ซีซี ที่ตอบสนองทุกการขับขี่ อเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี แบบสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังสูงสุดกว่า ยี่สิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดกว่า ยี่สิบเก้า นิวตันเมตร ถ่ายทอดกำลังผ่านระบบส่งกำลังอัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ให้การเร่งแซงเรียบลื่นและต่อเนื่อง เทคโนโลยี Blue Core ยังช่วยให้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ยังคงความแรงเต็มสมรรถนะ เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกลบนทางหลวง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ telescopic และด้านหลังแบบ twin shock ช่วยซับแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม เทคโนโลยีล้ำยุคและการเชื่อมต่อที่เหนือระดับ หนึ่งในจุดเด่นของ Yamaha XMAX สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือหน้าจอ TFT Display ขนาดใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Yamaha Y-Connect ให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นสถานะน้ำมันระยะทางการขับขี่หรือการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา ระบบนำทางแบบเต็มรูปแบบถูกบรรจุอยู่ในหน้าจอ ทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกุญแจ Smart Key พร้อมฟังก์ชัน Answer Back และช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C ที่ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่าง ความสะดวกสบายและพื้นที่เก็บของที่เหนือชั้นกออกแบบเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้ขับขี่ เบาะนั่งแบบ สอง ตอนให้ความนุ่มนวล รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน ความสูงของเบาะถูกปรับให้นั่งได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพจราจรหนาแน่น พื้นที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่พอสำหรับเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบสองใบ และยังเหลือพื้นที่สำหรับของใช้ส่วนตัว ช่องเก็บของด้านหน้าเพิ่มความสะดวกในการใส่ของเล็กน้อย เช่นกระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์มือถือทั้งหมดนี้ทำให้ XMAX สามร้อย เป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันได้ดีที่สุดในกลุ่มพรีเมียม midsize ความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกเส้นทาง เรื่องความปลอดภัย Yamaha ไม่เคยละ